สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการจะซื้อรถมือสองนะครับ ลูกค้ารู้ไหมว่ารถคันนั้นเคยซ่อมเครื่องมาไหม หรือลูกค้ายังไม่รู้คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ว่าเราดูตรงไหนนะครับวันนี้ผมมีแนะนำนะครับ ตรงที่เขารื้อหรือยกเครื่องยนต์ออกมาซ่อมข้างนอกนะครับแล้วบางทีนะครับช่างนะครับเขาจะใส่กลับไปเหมือนเดิมไม่ได้นะครับหรือว่าอาจจะลืมนะครับหรือว่าอาจจะใส่ไม่ถูกต้องเรามีข้อ แนะนำนะครับให้ลูกค้าได้ดูนะครับว่าจะได้ว่ามีประโยชน์กับลูกค้าที่จะซื้อรถมือสองกับเราหรือซื้อรถมือสองจากที่อื่นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับการซ่อมแล้วเครื่องดีราคาถูกแล้วก็ซื้อได้นะครับ ลูกค้าไม่ได้ว่าไม่ให้ซื้อนะครับซื้อได้แต่ราคามันจะถูกกว่าท้องตลาดอะไรลูกค้ารับได้ก็ซื้อได้ครับไม่มีปัญหานะครับอย่างเช่นรถยนต์เคยทำสีมาไหมถ้าเคยทำสีมาราคามันซอฟหรือว่ารถมันดีสภาพดีราคาสูงหน่อยลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อเอานะครับเพราะว่าราคาไม่แน่นอนในการ ขึ้นลงของราคานะครับต่อรองเหมือนไปเติมน้ำมันต่อรองไม่ได้นะครับลูกค้าต่อรองน้ำมันไม่ได้อยู่แล้วเติม200ก็ต้อง200นะครับแต่รถยนต์มีการซื้อขายต่อรองกันได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกดูยังไงนะครับรถมือสองนะครับเรามาดูนะครับว่าการที่ เขานะครับ เปลี่ยนซ่อมเครื่องมาแล้วทีนี้ไปดูตรงไหนว่าเราจะรู้เอาเบื้องต้นเลยนะครับผมมีคลิปนี้มีคำตอบนะครับมาดูกันครับ นี่นะครับน็อตที่จับแท่นเครื่องมันจะมีอยู่4ตัวนะครับลูกค้าให้ส่องเข้าไปดูนะครับตัวนี้มันจะมีซ้ายขวา บางทีช่างนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โทษช่างนะครับบางทีลืมนะครับ จะใช้น็อตขันลงถ้าขันลงนี่แสดงว่าผิดนะครับ ถ้าประกอบเข้าไปนะครับต้องขัน หัวน็อตนะครับ ตัวจับนะครับตัวหัวน็อตจะอยู่ด้านล่างตัวปลายจะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนมากที่เขาทำมาพอไปซ่อมเสร็จมาปุ๊บ นะครับเอาหัวลงนะครับเอาหัวลงแล้วขัน ด้านปลายด้าน ไอ้ปลาย ลงข้างล่างส่วนหัวน็อตจะอยู่ข้างบนนะครับอันนี้ผิดนะครับ ของ Toyota เดิมศูนย์เลยครับทุกคันนะครับลูกค้าที่ดูรถ นะครับไปลองดูตัวเองรถตัวเองได้นะครับว่า มันขึ้นหรือมันลงนะครับ ตัวจับจะต้องอยู่อย่างนี้นะครับลักษณะอยู่ด้านบนถ้าใส่ผิด แสดงว่ารถคันนั้นน่าจะเคยยกเครื่องมาแล้วก็มาซ่อมนะครับอันนี้ก็ การันตีได้นะครับบางทีถ้าเดิมๆโรงงานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับลูกค้าครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ารถนะครับถ้ายกเครื่องมาซ่อมนะครับหัวน็อตจะอยู่ด้านล่างนะครับของวีโก้นะครับ อันนี้เป็นของวีโก้ที่จะอยู่ด้านล่างแล้ว ขันน็อตจะอยู่ด้านบนนะครับถ้าอันไหนสลับแสดงให้สันนิษฐานว่าเคยยกเครื่องลงมาทำนะครับหรือว่ามีอะไรสักอย่างนะครับแล้วมาดูรถคันนี้ครับ Toyota Vigo เครื่องยนต์ 2005 นะครับ VN Turbo เครื่องคันนี้นะครับปี 2010 หรือปี 53 มีดียังไงนะครับคันนี้ได้เดิมนะครับลูกค้าได้เดิมสีเดิมนะครับท้ายเดิมหน้าตาเดิมฝาน็อตไม่ขยับนะครับคานหน้าเดิมเรามาดูคานหน้าครับลูกค้าบอกว่ารถชนหน้าแล้วคานหน้าไม่มีนะครับ ก็คือไม่มีตัวเลขนะครับ ไม่มีตัวเลขตัวนี้นะครับ สมมติว่าคานหน้าไม่มีเลขตัวนี้แสดงว่ามีการชนมาเล็กน้อยนะครับหรือว่าอาจจะเยอะก็ต้องดู ส่วนประกอบหลายๆอย่างนะครับอันนี้คานหน้านะครับเราไปดูข้างในนะครับเลขคานหน้าเมื่อกี้นะครับ1018027นะครับเรามาดูนะครับรถคันนี้นะครับผมได้ทำการทำความสะอาดนะครับไม่ว่า ลูกค้านะครับ ซื้อไปให้มั่นใจกับทางร้านเราเลยครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับก็ ทำการรื้อนะครับนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็จะมีฝุ่นนะครับไรฝุ่น นะครับเราจะเช็ดทำความสะอาดให้ทุกซอกทุกมุมนะครับ สิ่งไหนที่เราทำได้เราจะทำนะครับนี่ครับ รถ มันจะสกปรกนะครับเมื่อกี้นี้ตัวเลขตรงด้านหน้านะครับ มันจะ มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมันจะอยู่ตรง ตัวถังรถด้วยนะครับลูกค้าดูนะครับ18027นะครับเห็นไหมครับปีผลิตปี 2010 นะครับตัวนี้ลูกค้าจะ ซื้อเวลาซื้อมือสองก็จะหายากนะครับจะดูยากหน่อยนะครับ จะอยู่ได้นิดนึงนะครับเพราะว่าแต่มันอยู่ใต้พรมนะครับลูกค้ารถคันนี้ได้เดิมนะครับตะเข็บนะครับตะเข็บเดิม นะครับ หมุดเม็ดอาร์คนะครับ หมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ภายนอกนะครับเราก็จะ ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีรอยเล็กน้อยนะครับสีดำนี่ก็จะรอยเห็นได้ เด่นชัดนะครับแต่ถ้ามองไกลๆก็จะไม่เห็นนะครับส่วนพื้นข้างในเราไปไหนนะครับเราจะทำความสะอาด เดี๋ยวเราจะทำการล้างนะครับ เราจะทำการล้าง พวกนี้หมดเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้มั่นใจในความสะอาดของเรานะครับว่าเราทำให้จริงๆด้านฝาท้ายนะครับคันนี้ก็ได้ท้ายเดิม ตะเข็บเดิมนะครับ หมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับที่โรงงานทำมา ไม่มีรอยผุเลยรถคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับออกจาก ห้างเลยนะครับ ถามว่ามีรอยไหมมีรอยฝาท้ายนะครับมีรอยฝาท้ายมานะครับก็มีรอยเหมือนรอยไก่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ <coughs> ด้านนี้ก็มีรอยขูดขีดนะครับลักษณะขูดขีดเหมือนรอยไก่นะครับเหมือนรอยไก่ นะครับเดี๋ยวเราจะลอง ล้างนะครับส่วนยางนะครับยางยังใหม่เลยทั้ง4เส้นเลยนะครับยางนะครับ ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยลูกค้าซื้อคันนี้ไปก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ถือว่าคุ้มเลยกระจกเดิมนะครับกระจกแคปโตโยต้านะครับ เดิม กระจกหน้าหลัง ซ้ายขวาเดิมทุกชิ้นนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็จะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ลูกค้าเวลาดูรถนะครับดู ดูรถนะครับ ให้ดูเยอะๆก็ได้นะครับ หลายๆคลิปนะครับเขาก็สอนการดูรถเหมือนกันกับผมนี่นะครับแล้วลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อว่าจะซื้อดีไม่ดีนะครับ เพราะบางคันรถไม่เดิมเราก็บอกว่าไม่เดิม ส่วนรถคันนี้นะครับ เราจะทำความสะอาดภายในให้เรียบร้อยเลยไม่มีหมกเม็ดนะครับ เราจะทำทุกคันนะครับที่เราทำได้นะครับ ลูกค้าไม่ได้ว่าจะทุกคันหรอกเพราะว่ามีติดเครื่องเสียงมาผมรื้อไม่ได้จริงๆแล้วเพราะทีมงานเราทำไม่ได้ แต่โดยรวมรถเราจะเอามาให้กับลูกค้าแต่ละคันเราก็ดู ว่ามีตรงไหนมีตำหนิตรงไหนไม่มีตำหนินะครับ ลูกค้ายังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชม ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ เราจัดไฟแนนซ์ได้ทุกที่นะครับ ท้ายนี้นะครับ ขออวยพรปีใหม่นะครับ ให้ห่างไกลจากโควิด ช่วยกันทุกคนนะครับ ป้องกันนะครับ อย่าให้ติดโควิดนะครับ เราเป็นห่วง สำหรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ผมไปผมก็ save ตัวเองเหมือนกันนะครับ ผมยังไงก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ